สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ ในคลิปนี้อย่าพลาดชมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ สี่หมื่น บาทนะครับไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทแน่นอนนะครับต่อหนึ่งเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ แต่ว่ามีจุดสังเกตนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นผมก็จะให้ความรู้ไปในคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับจะได้ รู้นะครับว่าแบบไหนที่มีราคาแบบไหนที่ไม่มีราคานะครับ ภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แต่แบบแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอเป็นแบบที่ เรายังสามารถได้พบเจออยู่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับเป็นแบบ ผลิตออกมาหมุนเวียนนะครับ ถ้าแบบปกติแบบนี้สามารถได้พบเจออยู่นะครับจะไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคานะครับ ก็ทำมาจากโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับยังไม่มีราคาเลยนะครับถ้าแบบนี้นะครับผลิตเยอะนะครับ นักสะสมนั้นไม่นิยมกันนะครับ ส่วนแบบที่มีราคาแพงไม่ต่ำกว่าเหรียญละ สี่หมื่น บาทนั้นเป็นแบบไหนนะครับในเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นเหรียญเนื้อทองคำนั่นเองนะครับทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับที่ทำมาจาก เนื้อทองคำนั้นตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมา มีอยู่จริงนะครับและก็นักสะสม ต่างก็ชื่นชอบนะครับ ตามหาหรือว่าประกาศรับซื้อนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่าเหรียญละ สี่หมื่น บาทแน่นอนนะครับณปัจจุบันนี้นะครับอาจจะแพงกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าสภาพงามๆงดงามหน่อยก็ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทแน่นอนนะครับ เป็นเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ ก็จะมีลักษณะดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบปกติสีเงิน ที่ทำมาจากโลหะคิวโปรนิกเกิลนั้น นะครับถ้าเป็นแบบปกตินั้นก็ยังไม่มีราคานะครับ ในเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ แต่แบบที่มีราคานะครับไม่ต่ำกว่าเหรียญละ สี่หมื่น บาทแน่นอนนั้น ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองแต่ว่า ทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ เพื่อนๆก็คงจะสังเกตออกนะครับว่า เนื้อทองคำก็จะมีลักษณะเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ นักสะสมชื่นชอบนะครับ ต่างก็ตามหาหรือว่าประกาศรับซื้อนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ